ฮัลโหล ฮัลโหล test test ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอเค ไม่ดัง อ่ะสวัสดีครับ น้องๆทุกคนวันนี้ พี่อยากจะมารีวิวงานอะไรสักอย่างหนึ่งบังเอิญว่าเปิดไปเจองานเก่าๆที่เคยทำไว้เข้า เป็นงานเกี่ยวกับภาษา C ทีนี้มันเป็นโปรแกรมบวก เออโปรแกรมบวกฝึกสมอง บวกลบคูณหารเลข อันนี้เป็นงานที่เคยทำไว้สมัยตอนเรียนอยู่ปีหนึ่ง เป็นงานที่อาจารย์เขาบอกให้ทำโปรเจกต์ ตอนสอนภาษา C อาจารย์เขาบอกว่าให้ทำโปรเจกต์อะไรก็ได้ที่มัน ที่อะไรก็ได้อะที่แล้วแต่เราอะพี่ก็เลยคิดจะทำว่าโปรแกรมบวกเลข พอทำเป็นโปรแกรมบวกเลขเสร็จปุ๊บ ในสายตาคนอื่นคิดว่าไงล่ะ เขาก็บอกว่า เขาไม่เชิงบอกแต่มองด้วยสายตาแล้วอ่านออกได้อะโปรแกรมบวกเลขเหรอเออกระจอกกากว่ะทำไปมันจะมีประโยชน์อะไร แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับของคนอื่น คนอื่นเนี่ยเขาทำเป็นโปรแกรมแบบว่าเล่นเกม เป็นตัวคนเดินได้มีแอนิเมชันมีอะไรแบบเยอะแยะมากมายก่ายกองเลย แล้วก็ เป็นด่านเหมือนด่านตะลุยด่านเงี้ย แล้วเราก็เข้าไปเล่นใช่ป่ะ ตอนส่งงานอ่ะเขาก็ส่งแล้วก็ส่งไปแล้วก็ไป present ให้ดูว่าเล่นยังไงก็เล่นเป็นตัวคนเดินเล่นอย่างเงี้ย เล่นไปเล่นมาเล่น แล้วก็เจอบทสรุปตอนท้าย เสร็จแล้วก็จบแค่นั้น บางคนก็ทำเป็น อะไรอ่ะ โปรแกรมเขียนเป็นหุ่นยนต์หรือเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ หรือ เป็นหนังสือให้คนตาบอดอ่านเนี้ย สรุปแล้ววันนั้นจนถึงวันนี้พี่ยังไม่เคยเห็นใครได้เอาโปรเจกต์นั้นมาใช้เลย แต่วันนี้พี่จะมารีวิวโปรเจกต์พี่ให้น้องๆได้ใช้กัน และอยากจะบอกตะโกนดังๆว่าโปรเจกต์อันนี้มีประโยชน์แล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะเอาไปลงไว้ใน MediaFire ให้โหลดกัน ประโยชน์ของมันมีอะไรบ้าง อันนี้ มันอาจจะมีประโยชน์กับคนที่บวกเลขไม่เก่ง หรือว่าเป็นเด็กเด็กๆที่ อยู่ชั้นประถมอยู่ นะครับ สามารถทดลองเล่นบวกลบคูณหารได้ เป็นเกมที่ฝึกสมองสามารถเลือก เดี๋ยวลองดูดีกว่า อย่างแรกบรรทัดแรกเขาเขียนว่าเกม math ถูกปะ อันเนี้ยเขียนเป็นงั้นแหละ แล้วก็ A S M D E ไอ้พวกเนี้ยเป็นตัวย่อ A ย่อมาจาก addition คือการบวก S subtraction ลบ M multiplication การคูณ แล้วก็ D division การหาร ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเลือก A เราเลือกฟังก์ชัน A ใช่ป่ะ เราก็เขียน A ลงไปแล้วก็กด enter มันก็จะไปหน้า addition level การบวกเราจะเลือก level ไหน เช่นเราเลือก beginner ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งจะ หัด บวกลบเลขอย่างเงี้ยเหมือนกับเด็กๆประถมเงี้ยเราก็เอาเลเวล1ไปก่อนกดเลเวล1ไป มันก็จะทำการ loading โปรแกรม loading ปุ๊บพอโหลดเสร็จปุ๊บ อ้าวมันบอกให้ enter แล้วมันก็ถามว่า how do you test for number คือคุณจะ ทำกี่ข้อ ยกเว้นเช่นทำ5ข้อก็เขียน5ไป มันก็จะขึ้นมาเป็น8บวก8 8บวก8ได้เป็น16ใส่แล้วก็ enter แล้วก็ correct yahoo มันก็บอกว่าถูกต้อง แล้วก็ press any key to back menu แล้วก็กดอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งสักปุ่มหนึ่งให้มันไปข้อต่อไป ทีนี้ข้อ2เขาบอกว่า1บวก7ใช่ป่ะ ก็ใส่ไปเป็น8กด enter ก็ถูก ยกตัวอย่างเราใส่ผิด10บวก7ก็เป็น15มันบอกว่าผิด you wrong you wrong you ผิด ข้อต่อไป1บวก2เป็น3 correct yahoo ถูกข้อนี้2บวก3เป็น6แล้วกัน ผิดใช่ป่ะไปทำมาก็จะรวมคะแนน enter for total point คือรวมคะแนน ก็จะได้เป็น3ส่วน5 3เต็ม5นะครับแล้วกดอีกทีหนึ่งมันจะกลายเป็นหน้าใหม่ ทีนี้โปรแกรมนี้มีประโยชน์ยังไง ก็ถ้าเกิดเรามีลูกมีหลานแล้วก็ส่งให้เขาลองทดลองเล่นดูนะครับว่า มันสามารถคิดโจทย์ได้ คิดโจทย์ขึ้นมาแล้วให้เราลองบวกลบคูณหารเอง ก็อาจจะมีประโยชน์กับน้องๆบ้างนะครับ ได้ทุกวัยตอนเพราะปัจจุบันนี้พี่ก็ยังใช้อยู่เลย นะฝึกสมองในการบวกลบเลข ลองไปดูหารกันหารกด D division ไปสัก level 10 level 10 มันก็จะเป็นการหารเกี่ยวกับเอาสัก5ข้อ ฟุบ165หาร11เท่าไหร่วะเนี่ย11 11 15 15ปุ๊บ correct ถูก44หาร11ก็เป็น4 220ก็20 3 115โจทย์ซ้ำดีกว่า ก็5เต็ม5ก็ตัวอย่างของโปรแกรม ก็มีแค่นี้การทำงานของโปรแกรม แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนทำก็ลองกด e ไป about me นะครับ อันนี้เป็นเพื่อนที่ร่วมงาน อันนี้คือชื่อพี่ที่ทำ ก็โปรแกรมก็มีแค่นี้แหละ นะ ลองเอาไปเล่นดูฝึกทำโจทย์ฝึกคิดเลข มันสามารถทำให้น้องคิดเลขได้เร็วมาก ถ้าเกิดว่าน้องสามารถทำทุกวันทุกวันเงี้ย แล้วทำได้ถูกจำนวนข้อเยอะและถูก ก็จะดีมากต่อน้องนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว มารีวิวโปรแกรมที่เคยทำไว้เฉยๆ ก็ถ้าเกิดเห็นว่าดีก็โหลดไปแล้วก็เอาส่งต่อให้กับ น้องๆก็ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่เขียนขึ้นมาฟรีและใช้ ส่งต่อให้ฟรีให้ลูกให้หลานนะครับ และอยากตะโกนดังๆว่าวันนี้โปรแกรมนี้มีประโยชน์แล้วครับ ได้ใช้แล้ว นะฮะก็ขอจบการ present โปรแกรมเพียงเท่านี้